สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม FC ที่น่ารักทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ย มื้อนี้อารมณ์ดีแล้วมื้อนี้ค่ะพี่น้องเอ้ย คือสิยิ้มเปื่อยๆ อยู่เบิดมื้อเบิดเว็นล่ะข่อย มื้อนี้อารมณ์ดี มื้อนี้หั่น อาบน้ำตื่นเช้ามาอาบน้ำทาแป้ง ปะแป้งทาปากแล้ว คนอารมณ์ดีเนาะพี่น้องเนาะ มันฮ้อนเลยกะท่านี่ เอ้า บาดนี้พี่น้องเอ้ย ให้ทุกข์แก่ท่าน มันทุกข์นั้นก็ถึงตัว พี่น้อง ข่อยขอออกมาเยาะเย้ย ยิ้มเป้ยเป้ย ยิ้มเป้ยเป้ยเด้อพี่น้องค่ะ ยิ้มให้หยังพ่อใหญ่เพชร ยิ้มเป้ยเป้ย ยิ้มเป้ยเป้ย พี่น้องค่ะ ว่าแต่ข่อย นี่ละข่อยว่าแล้ว เว้าหยังก็เว้า เว้าให้มันวิด ให้มันม้น ให้มันมุ่มเจ้าของ เว้าแล้วก็กลืนน้ำลายเจ้าของ ว่าแต่กูกลืนน้ำลาย พี่น้องค่ะ ว่าแต่ข่อยนี่กลืนน้ำลาย พี่น้องค่ะ เป็นไดล่ะมึงบัดนี้ฮะ อีเกิบแตะ อีเกิบแตะขาด สิได้เปลี่ยนอีเกิบแตะ อีแม่ค้าเกิบแตะแล้วบัดนี้ <laughs> อีแม่ค้าอันหาบเกิบแตะขาย พี่น้อง เป็นไดล่ะมึงบัดนี้ เอาอดบ่ได้แล้วติ มากะบาแตกละบ่ คือว่าเก่งแท้ คือว่าคักแท้มึงนั่น คำเว้าคำจาของมึงหั่นนะ มึงคือจังเก่งแท้ใด ออกมาประกาศป่าวป่าวว่าพี่น้อง คนที่เคยให้เงินหรือว่าส่งของให้ หรือว่าเคยซอยเหลือครอบครัว นู่นนี่นั่น เฮาสิบ่ทำลายผู้ใหญ่ใจดีเด็ดขาด ว่าซั่นพี่น้อง บ่คืออีคางคกและอีคกนะมันเนรคุณคน มันออกมาอันแฉผู้ใหญ่ใจดี มันมาด่าผู้ใหญ่ใจดี อีคางคกนั่น ว่าให้ข่อยตะกี้พี่น้องเว้า บุญนากะข่อยสิปกป้องเพิ่น ข่อยสิบ่ทำลายเพิ่น ข่อยสิบ่เฮ็ดหยังเพิ่นเด็ดขาด ผู้ใหญ่ใจดีที่เคยให้ข้าวให้น้ำแดก อ้าว เป็นไดล่ะมึงบัดนี้ คือออกมาเห่าวังวังเมื่อวานนี่ ฮะ คือมาเห่าคักแท้ คือมาเว้าคักแท้ มึงเป็นอะไรล่ะ ถืกผู้ใหญ่ใจดีแฉมึง มึงเป็นอะไรล่ะ ถืกผู้ใหญ่ใจดีเขาโอนเงินให้มึง แล้วเขาออกมาเว้าเรื่องมึงบัดนี้ เขาออกมาไขปริศนาเรื่องมึงละบัดนี้ มึงเป็นอะไรล่ะบัดนี้ ฮะ มึงคือจังออกมาด่าเขา มึงคือบ่กราบเช้ากราบแลง เอารูปผู้ใหญ่ใจดีน่ะไปอัดใส่กรอบมันเมี้ยน คนที่เคยส่งข้าวส่งน้ำให้กินนั่น ตายแหละ กินน้ำก่อนพี่น้องค่ะ ว่าสิบ่เคย ว่าสิบ่ทำลายเขา ว่าสิบ่ว่าเขานี่ เป็นแนวใดล่ะบัดนี้ เป็นแนวใดล่ะ มาดามสาลีลาวหั่น เอาข้าวเอาน้ำเอาเงินให้มึงนะ ลาวฝากเงินให้มึงค่ะ มึงคือประกาศอยู่ว่ามึงสิบ่ทำลายลาว มึงคือสิเว้าว่ามึงสิบ่ด่าลาว มึงมาด่าลาวเฮ็ดหยัง มึงมาเว้าเฮ็ดหยัง มึงรับความจริงบ่ได้ติ สิ่งที่ลาวบอกเว้ามานั่น เพราะว่ามึงอะมันโกหกตอแหลหลอกลวงต้มตุ๋นคน หลอกเอาเงินเขาเจ้า หลอกเอาเงินเขา หลอกเอาเงินเขาเจ้า มึงฮับปากเขาว่ามึงสิเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ ให้ประสบผลสำเร็จ สุดท้ายมาบ่มีหยังเลย มึงเฮ็ดหยังบ่ได้เลย มึงเฮ็ดหยังเขาบ่ได้เลย สุดท้ายมา มึงไปหลอกเอาเงินเขา ถ้ามึงบ่อยากได้เงินเขานะ มึงเอาเฮ็ดหยังตั้งแต่แรก กูสิเว้าใส่มึงคืน คือมึงเว้าใส่กูแหละ คำใดที่มึงเว้าใส่กูนะ กูเก็บไว้เบิดในสมองกูนี่ หลอกเอาเงินเขา สิเฮ็ดจังซั่น สิเฮ็ดจังซี่ เอาเงินไปจ้างอันนั้นแหน่ ไปจ้างอันนี้แหน่ ค่านั่นแหน่ ค่านี่แหน่ สุดท้ายมาเป็นแนวใด ได้เฮ็ดหยังเขาบ่ได้ เออ มาดามสาลีเขาออก มึงเอามึงอะออกมาแฉบัดนี้ค่ะ มึงรับได้บ่ล่ะ มึงคือบ่นั่งฟัง มึงเป็นแม่พระ เอาบุญมาอ้างพี่น้อง ถ้าฝากไปยามใดก็เอาบุญมาอ้างพี่น้องเอ้ย ไรล่ะมึงบัดนี้ เว้าแต่กู กูน่ะ ผู้ใหญ่ใจดีให้กูน่ะ ให้มาแบบว่าให้ซื้ออยากซื้อกิน เลี้ยงครอบครัว ให้ด้วยศรัทธา เออ นะ บ่ได้ให้แบบมึง แบบมึงน่ะ เขาจ้างมึงน่ะมาทำลายคน จักมึงทำลายไผแล้วบ่ประสบผลสำเร็จนะ มึงซังเขา มึงไปเบิ่งคลิปเขาแล้วมึงซังเขาบาดนี้ มึงว่ามึงสิเอาเขาเข้าคุก มึงว่ามึงสิเอาเขาหนีจากประเทศลาว มึงเว้านั่น บ้านกู บ้านกู โอ้ย อีเจ้าของประเทศเอ้ย มึงนั่นนะ กูน่ะเขาให้ด้วยใจ กูนั่น เขาบ่ได้ฝากเงินมาให้เฮ็ดความชั่ว ผู้ใหญ่ใจดีให้เงินกูน่ะ บ่ได้เคยสิเอาเงินมาให้เฮ็ดความชั่ว อันมึงหารับจ้างเฮ็ดความชั่วมึงนั่น มึงเข้าใจบ่ เออ หลอกเอาเงินเขา งานการบ่มีเฮ็ดติ มึงบ่มีงานเฮ็ดบ่ เป็นอะไรล่ะธุรกิจเกิบมึงนั่นอีห่ามึง เออ ออกมาเห่า เดี๋ยวก็เห่าแล้วพี่น้องนี่ เห็นคลิปนี้ออกไปนี่อยู่บ่ได้แหละมัน มึงคือบ่รักษาคำเว้าของมึงนะ รักษาคำเว้าของมึงให้มันดีๆ มึงออกมาด่าลาวเฮ็ดหยังนะ สาลีนั่น ลาวเคยส่งข้าวส่งน้ำให้มึงแดกหั่น มึงด่าลาวเฮ็ดหยัง มึงเว้าให้ลาวเฮ็ดหยัง กูเชื่อลาวเด้ ลาวเว้ามานี่ กูเชื่อลาว กูฟังลาวไลฟ์สดนี่ กูเชื่อลาว มึงหลอกเอาเงินลาว <laughs> อีต้มตุ๋น บาดนี้มาถืกแก๊งของมึงเองบาดนี้ โอ้ย แก๊งผู้ใหญ่ซุมนั้นเด้อ แก๊งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยโอนเงินให้มันแดกหั่น ซุมเจ้าหูตาสว่างเด้อ มาหลอกเอาเงินซุมเจ้าน่ะ หูตาสว่างซะ ข้อยสิบอกไว้ให้ซะ เออ ให้มองลึกๆ มองเบิ่งคนนั่น เออ ซุมเจ้าเป็นบ้า ไปเห่อโอนเงินให้มันน่ะ เป็นบ้าบ่ ส่งไว้ให้ลูกให้หลานซุมเจ้ากินบ่ดีกว่า ซุมเจ้าเป็นบ้าบ่ เออ มันบาปกรรมเด้อค่ะเด้อ โอนเงินเฮ็ดเรื่องบ่เป็นเรื่องนะ สิบอกไว้ให้ซะ มีเวลาพุ้นส่งให้พ่อให้ลูกให้หลานพุ้น กินบ่ดีกว่า ผู้เงิน 2-3 พันก็เสียดาย สิส่งให้มันพี่ซ้ำมันหลอกเอาเงินซุมเจ้านะ เออ ได้เบิดละบ่ล่ะ ได้เบิดละบ่ล่ะ เห็นทวงกันอยู่หั่น เออ เป็นไดล่ะมึง อดมาได้แล้ว อดมานานแล้ว อดเฮ็ดหยัง มึงสิอดเฮ็ดหยัง มันเวลาน่ะมึงบ่เว้าให้กูหยัง ก็ย้อนจังซี่แหละ กูอดบ่ได้เนี่ย กูต้องออกมาด่าคือกันเลย กูนั่น ก็ย้อนเว้าให้กูแบบนี้แหละ เว้าบ่เลิกบ่ลา บ่เลิกบ่ลา บ่เลิกบ่ลาอยู่ ให้แล้วเราก็เว้า ให้แล้วเราก็เว้านี่ แล้วกูจังออกมาเว้า ซั่นกูสิเว้าให้หยังซะ เออ กูบ่เคยเว้าให้ผู้ใดก่อนเด้อ ถ้าคนบ่มาว่าให้กูนะ กูสิบอกไว้ให้ซะ ถ้าผู้ใหญ่ใจดีผู้ใดเอาเงินให้กู เอาของให้กู ถ้าเพิ่นบ่มาป้อยมาด่า บ่มาเอากูมาขายขี้หน้าขี้ตาต่อโซเชียลนี่ ถ้าสิเว้าลับหลังเว้าไป กูบ่ได้ยิน เออ กูบ่ได้ว่ากัน การเว้าลับหลัง ทุกคนมีการนินทากันเบิดในโลกใบนี้นะคะ แต่สิมาทำลายกู มาลงนรกให้คนมาซังครอบครัวกู เออ แล้วมาเว้าใส่ร้ายเป็นได้นะ มึงถืกใส่ร้าย มึงว่ามึงถืกใส่ร้ายแม่นบ่ มึงถืกใส่ร้าย มึงก็อดบ่ได้ มึงก็ต้องออกมาแก้โต มึงก็ออกมาแก้โต มึงอดบ่ได้ มึงเว้นรับความจริงได้ซะ ฮะ มึงก็มานั่งเฉยๆ เป็นนางเอก เป็นสายบุญ เอาแต่ไปทำบุญ อันนั้นก็ไปทำบุญ อันนี้ก็ไปทำบุญ ถ้าได้เงินมา เออ มีแต่ทำบุญ กูบ่เห็นมึงไปทำบุญหาเท่ดอก มึงทำบุญ มึงไปวัดนะ มึงหยอดอยู่ดอก บ่เกิน 5 บาท 10 บาท มึงหยอดหม่องตู้บริจาคนะ นอกนั้นพู้นมึงไปดอก มึงไปหยอดซื้อเหล้าซื้อเบียร์พู้น เออ มาอ้างจวดกันอยู่หั่นนะ บ่มีคนสะออนดอก สิบอกให้แม่นมึงซื้อขวดราคาละเป็นหมื่นเป็นแสน กูก็บ่ออนซอนดอก มึงซื้อเหล้าซื้อเบียร์นะ นี่ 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 แนวกินแล้ว แนวมันแซ่บ มันมีแฮงนั่น กินแล้วมีสตินั่น บ่แม่นกินแล้วเมาแล้วทำเป็นเก่ง ทำเป็นบ่ย้านหยังทั้งสิ้น คือว่าเจ้าของนี่เป็นเจ้าของประเทศว่าซั่นซะ เออ สิขับไล่คนนั่นออกจากประเทศ คนนี้ออกจากประเทศ ทุย คือนาซาลีละว่าหั่นแหละ คนคู่มื้อนี่ ในมุมโลกใบนี้คือละเว้าเนาะ มันถืกเบิด เออ บ่ว่าคนลาว บ่ว่าคนไทย บ่ว่าประเทศใดทั้งสิ้น ผู้ใดอยากอยู่ประเทศใดก็อยู่ อยู่ด้วยความถูกต้อง เออ บ่ได้มาแบ่งวรรณชั้นวรรณะหยังเขาเว้าหยังกับพี่น้องเขาเว้าบ่เป็น เขาอยากอยู่ประเทศใดเขาก็อยู่ คะแนนมันรัฐบาลให้เขาอยู่ เขาอยู่ถูกต้องตามกฎหมาย เออ อันเราคืออย่าไปอยู่ประเทศกู เอามันหนีออกจากประเทศ หูขี้กูนี่ เฮ้ย เก่งแท้ๆ แต่ละคนนี่ แต่ละอีนี่ สิมาขับไล่คนลาวออกจากประเทศพี่น้อง เขามาทำมาหากิน เขามาถูกต้องตามกฎหมาย อยู่เขาก็อยู่ในพื้นที่ของเขา เขาบ่ได้ไปอยู่ล่วงเกินของผู้ใด อยู่หม่องของลูกของผัวเขา ถึงว่าเขามาอยู่ก็ได้ คนลาวก็ได้ เขาบ่ได้มาเฮ็ดให้ประเทศชาติเดือดร้อน โตเป็นแม่นพี่สังจังสิมาเดือดร้อน อ้างแต่ว่าเฮานี่ด่าพ่อด่าแม่คน ถ้าบ่เสือกก็คือนาซาลีแล้วว่า ถ้าบ่เสือกเรื่องของมันน่ะมันสิด่าบ่ โอ้ย แม่นความลาว ยกโป้ให้เด้อ แล้วเว้ามานี่ถืกเบิด แต่แม่นถืกใจกูหลาย คำเว้าของลาวนะ ถ้าบ่เสือกเรื่องของมันน่ะมันสิด่าบ่ ขนาดกูด่าลาวกะด้อกะเดี้ย มึงได้ยินบ่เมื่อวานนี่ลาวเว้านั่น โอ้ย ซึ้งหลาย ฟังแล้วซึ้งหลาย ข่อยด่ามันก็ด่า ด่าแบบลูกแบบหลานอีมนนั่น ลาวว่า สิ่งที่ผ่านมาให้มันผ่านไป ให้อภัยต่อกัน ข่อยอภัยในใจก็พอแล้ว เห็นบ่ลาวเว้านะ นั่นแหละเขาเอิ้นว่าคนเป็นผู้ใหญ่พอ ขนาดข่อยด่านะ ภาษาเพียงสูนั่น ข่อยด่าลาวนี่สมปิ ข่อยเว้าให้ลาวนี่ ลาวยังให้อภัยได้ คิดเบิ่ง ข่อยบ่มีความดีเพียงกับลาว ข่อยบ่ได้เฮ็ดเพียงลาว ข่อยบ่เคยเอาหยังให้ลาวกินด้วยซ้ำไป ยายสาลีนะ ข่อยบ่เคยเอาหยังให้ลาวเลย มีแต่ลาวตัวให้แม่ข่อย ส่งเสียแม่ข่อย ดูแลแม่ข่อย ดูแลครอบครัวข่อย ระหว่างข่อยกับแม่ข่อยบ่ถืกกัน ก็ย้อนหยัง ก็ย้อน FC นี่แหละ ไปยุไปแหย่เขาผิดกัน เอาอดีตที่ผ่านมา ก็คือมันจบไปแล้ว ก็บ่ต้องเว้าถึงมันอีก คือลาวบอกหาเซาซะ ถ้าสิเซาก็เซาซะ สิมาเว้าเฮ็ดหยัง เว้าแล้วก็กลืนน้ำลายเจ้าของคือจังซี่แหละ ไสมึงว่ามึงสิบ่ด่าลาวนะ สาลี มึงออกมาเว้าให้ลาวเฮ็ดหยังซะ ก็มันสิแม่นความลาวหั่นแหละวะ ลาวโอนเงินให้มึงน่ะ ถ้าบ่แม่นคนมึงสิมาปั้นน้ำเป็นโตได้คักแท้ มันก็ต้องมีข้อมูลความจริงแล้ววะ กูว่านะ ประกาศนี่ โอ้โห ออกโตแรง พี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นนี่สิบ่ทำลายกันผู้ใหญ่ใจดี สิบ่มาด่าน้าสาลี สิบ่เว้าหยังผู้ใดด่าลาวนี่ ถ้าขึ้นไลฟ์สดขอลงก่อนเด้อ อย่าเอาเพิ่นไปด่าเด้อ อย่าเว้าให้เพิ่นเด้อ ตีทำท่าเว้าออกหน้า ในใจมึงอะพอตายแล้ว มึงฆ่าลาวได้ มึงอยากฆ่าลาวถิ่มพุ้น ลาวเว้าให้มึงน่ะ มึงเฮ็ดบ่ได้ ย้อนมึงขี้โม้ขี้คุยน่ะ อีนักต้มตุ๋น ว่าแต่กูนี่ต้มตุ๋นคนเว้ย กูบ่ได้ต้มตุ๋นเด้อ เออ ผู้ใหญ่ใจดีเข้าหากูเองนะทุกคน เพิ่นพิมพ์มาเข้าหากูย้อนเพิ่นฮักกู เออ กูเป็นยูทูบ กูเฮ็ดคลิป กูบ่ได้ฮู้จักไผได้ FC กูยังบ่ฮู้ว่าเป็นผู้ใด เออ เพิ่นติดต่อมาหาเฮาได้ เฮาจั่งได้เงินเพิ่น เพิ่นจั่งให้เงินเฮา เออ บ่ได้คือมึงนะ มึงติดต่อ เห็นเขาซังกูแล้วก็ทำเป็นตีสนิท ผู้ใดซังกูตีสนิทผู้นั้น ผู้ใดซังกูตีสนิทผู้นั้น เพื่ออยากได้เงินนำเขา มาทำลายครอบครัวเขา อีบ้าเอ้ย มึงน่ะคิดสมองมึงน่ะ เออ คือว่าแล้วบ่มีสมองดอก กูเบิ่งหนังหน้าแล้วบ่มีสมอง แดกเบียร์จนลงก้นบ่ล่ะ ก้นได้ฮาวกะละมัง เออ คือสิว่าเจ้าของนี่งามหลายพี่น้อง เอิ้นข่อยหน้าผี เบิ่งแน่ เบิ่งหน้าผีพี่น้อง เบิ่งหน้าผี หน้าผีน่ะมันโชว์หนังหน้าเด้ หน้าผีน่ะ บ่ได้คือมันสิมานั่งไลฟ์สด โอ้ย ได้ยินแต่เสียง เสียงหัวว่าจนสุดคลิป หัวหาสแต็กหยังแบบนั้น เออ เว้าให้หมู่หน้าผีน่ะบ่กล้าโชว์ อันผู้หน้างามน่ะบ่กล้าโชว์ อีหน้าผีบ่กล้าโชว์หนังหน้า พี่น้องค่ะ ขี้ฮ้ายก็โชว์ งามก็โชว์ อีหน้าผีน่ะ เออ บ่เคยว่านะ กางเกงขาดเป้าก็โชว์ มักโชว์ เออ เป็นหยังล่ะนี่ เสื้อดำนี่ก็โชว์ นี่ก็โชว์โลด นี่มันคือความจริง จะไปปิดบังอีหยัง เออ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนจริง บ่แม่นเฮ็ดหยังลี้อยู่แต่ในมุมมืด ใช่ กูขอท้ามึงไลฟ์สดออกมาเบิ่งหนังหน้าดูมื้อนี้ อยากเบิ่งหนังหน้างามส่ำใด เออ มาโชว์ดูจมูกบานๆของมึงนะ ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง เออ ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว